สวัสดีค่ะพี่น้องชาวราชทัณฑ์แล้วก็เรือนจำจังหวัดนราธิวาสทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรือนจำจังหวัดนราธิวาสก็ลงพื้นที่สำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยในส่วนของภาคใต้นะคะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ท่านได้ด้วยความห่วงใยส่งมามอบหมายให้กรมราชทัณฑ์โดยนายสุรินทร์จันเทพผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็ลงพื้นที่วันนี้ได้ลงพื้นที่บรรยากาศโดยรอบวันนี้จะเป็นสำหรับพิธีปิดกิจกรรมด้วย หลังจากที่เราร่วมกิจกรรมกันมาตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมนะคะ ก็มาจบจนวันที่ 13 ธันวาคม ก็จะเป็นวันที่สิ้นสุดในส่วนของกิจกรรมแล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันสุดท้ายอย่างที่แจ้งให้ทราบเลยว่า เราได้ร่วมกิจกรรมกันมานะคะ ก็ประมาณ 7 วันแล้ว ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมจนถึงวันที่ 13 ธันวาคม โดยได้ร่วมติดตามพื้นที่กับวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ และกิจกรรมในวันนี้สร้างความ พอใจให้กับ คนในพื้นที่อบตเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเป็นอย่างมาก และผลการดำเนินงานมาตลอดทั้ง 7 วัน ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมในทุกพื้นที่ด้วยนะคะ วันนี้จะเห็นว่ามีรถมากมายหลายคันเลยทีเดียว ซึ่งสรุปว่าประมาณอยู่ที่ 80 คัน และเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกประมาณ 60 ชิ้นนะคะ และการดำเนินงานของเรือนจำจังหวัดนราธิวาสก็จะเสร็จสิ้นกันในทริปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนจะมีการดำเนินงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ใดอีกนั้น เราก็จะนำการเสนอมาให้หลาย ๆ คนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับในทริปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ